สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2566 หญ้าที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือหญ้าฮาราฟัสบราซิลรากม่วงนะครับ วันนี้มาตัดให้กับลูกค้านะครับ 500 หน่อ นะครับแปลงหญ้าฮาราฟัส ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าออกนะครับ ตรงนี้ทำหญ้าแล้วนะครับ ตัดหญ้า ออกแล้วก็เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ หญ้าฮาราฟัสบราซิลโปรตีนอยู่ที่ 16-18% ความหวานอยู่ที่ 14 บลิก กากใยอยู่ที่ 28 นะครับ แปลงนี้เป็นแปลง แม่พันธุ์นะครับ ผมแยกให้กับลูกค้า ตรงนี้ก็เพิ่งแยกออกไปเมื่อเช้านะครับ อันนี้เป็นแปลงเก่า นะครับ แปลงเก่าก็ แยกไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ ดูนะครับ ขนาดใบนะครับ เหมือนข้าวโพดนะครับ ใบกว้าง 4 นิ้วนะครับ ไม่คายไม่คมไม่คันไม่บาดมือนะครับ ของแท้ตรงปกแน่นอน เป็นฮาราฟัสบราซิลรากม่วงนะครับ ผมปลูกอยู่บนพื้นที่ 4 ไร่นะครับ เป็นฮาราฟัสบราซิลทั้งหมด จำหน่ายอยู่ที่ 25 ต้น 500 55 ต้น 1,000 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หญ้าตัวนี้ เราสามารถให้วัวแพะแกะตั๊กแตนปลากินพืชนะครับ กินได้ ถ้าเราปล่อยไว้หลายๆต้นแต่กอดีนะครับ แต่ว่าผม ตัดให้กับลูกค้าไปเรื่อยนะครับ ผมจะทิ้งต้นแม่พันธุ์ไว้แค่ กอละ 2-3 ต้นเท่านั้น ขึ้นมามากกว่านั้นผมก็จะแยกออกนะครับ แปลงใหม่ปลูกวันที่ 17 เมษายน ผมก็ปลูกไปต้นเดียวนะครับ แล้วเขาก็แตกหน่อขึ้นมา นี่เป็นหน่อพันธุ์ที่ส่งให้กับลูกค้าได้นะครับ แบบนี้ ก็คือว่ามีรากงอกออกมาตรงนี้แล้วนะครับ เราจะจัดส่งพร้อมรากไปนะครับแบบนี้รากสีม่วงนะครับ ของแท้ตรงปกแน่นอนนะครับ มาดูที่สวนได้นะครับ สวนอยู่สุโขทัยอำเภอบ้านด่านหอยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ คนงาน วันนี้ไม่มานะครับ ถ้าตัดหญ้าออกไปแล้วก็จะดูสวยนะครับ เป็นล็อกเป็นแนวนะครับ แต่คนงานเห็นเมื่อเช้าฝนตกนะครับ เลยขอลาหยุด ไม่มา 25 ต้น 500 55 ต้น 1,000 นะครับ ส่งฟรีเรามีเก็บเงินปลายทางนะครับ เราเก็บไปเมื่อเช้าไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ หน่อที่เราจะส่งก็จะมีรากติดไปแบบนี้นะครับ หรือเราไม่พอใจสำหรับรากที่มีแช่น้ำไว้ได้อีก 2-3 วันรากก็จะงอกขึ้นมานะครับ สนใจติดต่อ 080-298-1589 นะครับ ของแท้ตรงปกนะครับ ไม่จกตาไม่หลอกลวงแน่นอนนะครับฮาราฟัสบราซิลรากม่วง ใบมีความกรอบนะครับ เราสามารถเด็ดได้เลย นะครับ ไม่คายไม่คมไม่คันไม่บาดมือนะครับ ใบมีความใหญ่ นะครับ เอาไปเลยเทียบกับมือได้เลยครับ หลังใบต้องเงานะครับฮาราฟัส ไม่มีขนไม่มีคายไม่มีคม ต้นก็ต้องไม่มีขนนะครับ ฮาราฟัสของแท้ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งนะครับ เขาจะเปรียบเทียบ ฮาราฟัสบราซิลกับกัวเตมาลานะครับ เขาก็ไปหาภาพที่ ต้นมันคล้ายๆกันนะครับ มาเพื่อเปรียบเทียบ แต่ฮาราฟัสบราซิลนะครับสำหรับคนที่ปลูกนะครับ จะรู้ ว่าถ้าเกิด กาบเขาเนี่ยครับกาบต้นแถวเนี้ย ถ้าเขาเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่าเขาขาดน้ำ แต่ถ้าลำต้นเขียวแบบนี้ครับ แสดงว่า น้ำดีนะครับ สมบูรณ์ รากมันก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ บางคนก็บอกรากม่วงบางคนก็บอกรากแดง แต่ผมปลูกมาก็มีสีนี้สีเดียวนะครับ ตรงนี้น้ำท่วมนะครับ แต่ว่าฮาราฟัสอย่างที่ผมแจ้งเขาจะมีรากอากาศด้านบนแบบนี้นะครับ น้ำท่วมแช่ตรงนี้มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ เขาก็ไม่ตายนะครับ แช่แบบนี้เลย นี่ผมก็เพิ่งแยกออกไปเมื่อเช้า โอเคครับ สนใจติดต่อ 080-2981589 นะครับ มีต้นพันธุ์เพียงพอจัดส่งให้กับลูกค้าแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ